สวัสดีครับ ขอผมพูดตามใจชอบครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงสักนิดหนึ่งนะครับ ขอผมพูดตามใจชอบนะครับ เป็น คลิปวิดีโอครับที่ผมเป็นคนทำขึ้น เพื่อจะ บอกเล่าเรื่องราว บอกเล่าประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ เคยเจออะไรมาบ้าง มีประสบการณ์มาอย่างไรบ้างนะครับ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง สิ่งที่ผมหวังจะให้เกิดประโยชน์ก็คือ การที่เราได้ยินเรื่องเล่าหรือได้ยินประสบการณ์ชีวิต จากบุคคลบุคคลหนึ่งที่เคยมีประสบการณ์ผ่านมานะครับ มาเล่าเรื่องราวมาเล่าประสบการณ์ชีวิตของเขาให้เราได้ฟังนะครับ บางครั้งเนี่ยครับการที่เราเรียนรู้จาก บทเรียนชีวิตของบุคคลอื่นนะครับ ก็อาจจะช่วยทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ต้องเสียเวลาครับ ไม่ต้องไปหลงทาง ไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ไม่ต้องไปอะไรนะครับ แล้วบทเรียนต่างๆ อะไรเหล่านี้มันมักจะไม่มี อยู่ในตำราเรียนนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีใครที่จะมานั่งเล่านั่งบอกกันนะครับ เพราะบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเอาเรื่องที่ตัวเองผิดพลาด เอาเรื่องที่ตัวเองแบบ มันดูน่าอายอย่างเงี้ยออกมาเล่าทำไมอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับ ผมไม่ได้มีความคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าอายอะไรนะครับ บทเรียนชีวิตประสบการณ์ผมเนี่ยถ้ามีใครได้เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์กับเขาก็ได้นะครับอันนั้นคือ ส่วนหนึ่งนะครับของการจัดทำไอ้คลิปวิดีโอขอผมพูดตามใจชอบนี้นะครับ แล้วก็ตัวผมอย่างที่เพื่อนๆหลายคนรู้นะครับ ว่าผมไม่ใช่คุณครูสอนดนตรี ผมไม่ใช่นักดนตรีมืออาชีพนะครับ ผมเป็นบุคคลธรรมดาคนหนึ่งนะครับ เป็น user ที่ชอบเล่นดนตรีนะครับ ก็หลายๆคลิปก็จะมีเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าใครที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้สาระอะไรเลยนะครับ ก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ มันก็จะเป็นแค่การเล่าประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เราก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะต่อไปนะครับ ผมจะเข้าเนื้อหา ในสิ่งที่ผมจะพูดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ว่า กว่าจะรู้นะครับว่า เราต้องการอะไรเราชอบอะไรหรือว่ากว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ในเรื่องของกีตาร์ในเรื่องของการใช้งานก็ดีหรือในเรื่องของที่ผมเล่าว่าเป็นคอประเภทไหนเป็น radius ยังไงเป็นอุปกรณ์เป็นอะไรยังไงนะครับ กว่าจะรู้นะครับ กว่าจะค้นหาว่าตัวเองต้องการอะไรถนัดอะไรหรือชอบอะไรนะครับ มันใช้เวลา ที่ยาวนานนะครับ แล้ว ผมอาจจะลืมเกริ่นไปว่าทำไมมันถึงต้องเสียเวลามากมายขนาดนั้นนะครับ ก็คือ ผมเนี่ยนะครับ เกิดในยุคที่คอมพิวเตอร์มันยัง เป็นจอขาวดำครับ มันยังเป็นโทรศัพท์ กระดูกหมาอันใหญ่ๆ ถ้ามีโทรศัพท์มือถือนะครับ โทรศัพท์เบอร์บ้านก็ ยังไม่มี 02 เลยนะครับ เบอร์บ้านยังไม่ได้ขึ้นด้วย 02 เลยนะครับ มือถือยังไม่มีนะครับ มือถือก็เป็นอย่างที่บอกมือถือกระดูกอะตอนผมเด็กๆนะครับ แล้วก็ช่วงที่ผมมัธยมเนี่ยก็เพิ่งจะมี พวกเพจเจอร์พวกโทรศัพท์ PCT นะครับมือถือเพิ่งจะมาตอนที่ผมแบบมัธยมปลายแล้วนะครับ พวกรุ่น 3310 อะไรอย่างเงี้ยครับโนเกีย 3310 อะไรในยุคนั้นนะครับคือยุคที่ผม โตมานะครับ 2538 2540 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้ว การสื่อสารของคนในยุคนั้นๆนะครับเขาเรียนรู้เขาศึกษายังไงเขาเรียนรู้ศึกษาจากการอ่านหนังสือครับ จากหนังสืออิซองฮิตหรือหนังสืออะไรอย่างเงี้ยครับจะมีเล่มใหญ่ๆอันนี้เห็นข้างหลังตรงนี้ ครับนี่นะครับ ตรงกับหนังสือเลยตรงเนี้ยตรงปลายนิ้วผมเนี่ยคือหนังสือเก่ามาแล้วหนาประมาณเนี้ยแบบคือกรอบหมดแล้ว เราอ่านเราเรียนรู้การ set up กีตาร์เราเรียนรู้อะไรต่างๆจาก นิตยสารเหล่านี้นะครับและในยุคต่อมานะครับ ก็จะมีการศึกษาการเรียนรู้จาก ทางอินเทอร์เน็ตซึ่งในยุคนั้นก็จะเป็นยุคที่มี ยังมีโปรแกรม Perth 98 นะครับถึงจะมีโปรแกรมMSN นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเข้าไปสิงกันอยู่ในเว็บบอร์ดนะครับของเว็บกีตาร์ไทยนะครับอยากจะเรียนรู้อะไรอยากจะศึกษาอะไรเราก็จะไปเรียนรู้จากนั้นนะครับในพวกคลิปวิดีโอพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ใน YouTube หรืออะไรเงี้ยมันยังไม่ค่อย ได้มีเยอะนะครับไม่ค่อยได้แพร่หลายเราอยากรู้อะไรเราจะไปหาหนังสือ ในร้านขายหนังสือชั้นนำในยุคนั้นนะครับก็ จะเป็นพวกทฤษฎีพวกอะไรต่างๆนะครับเราจะดูจากหนังสือเท่านั้นนะครับ แล้วเราจะรู้เรื่องอะไรต่ออะไรก็คือรู้จากการที่ เราไปดูเขาครูพักลักจำจากเพื่อนสอนจากเพื่อนบอกนะครับ ประสบการณ์ชีวิตมันก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วในยุคผมเนี่ยจำได้ว่าในสมัยที่เรียนมัธยมเนี่ย โรงเรียนมัธยมที่เรียนเนี่ยมันใกล้กับเวิ้งนครเกษมก็จริง มันเดินไปเวิ้งนครเกษมได้บ่อยๆนะครับ แต่มันลองไม่ได้นะครับ ยุคที่ผมเติบโตมาเนี่ยทุกร้านมันจะอยู่ที่เวิ้งนครเกษม แล้วเราเนี่ยจะสามารถเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปรับชมเดินเข้าไปดูสินค้าได้ แต่เราจะไม่ได้อยู่ในยุคที่สามารถที่จะสามารถขอลองสินค้าขออะไรได้อย่างนั้นนะครับยุคผมมันคือยุคที่ ถ้าคุณเดินเข้าไปคุณไม่มีเงินคุณไม่มี งบประมาณหรือคุณไม่มีความตั้งใจหรือคุณไม่โกหกเขาอะว่าคุณจะมีตังค์นะหรือคุณจะซื้อนะครับ ไม่ซื้อไม่ให้ลองนะครับ แล้ว คุณจะรู้ได้ยังไงครับคอ C แม่งรู้สึกยังไงคอ D Dog มันรู้สึกยังไง คอ V คอ Soft V มันรู้สึกยังไงคุณไม่มีทางรู้เลยครับ คุณจะจินตนาการถึง Gibson Les Paul จากรูปที่มันอยู่ในหนังสือเพลงครับเป็นรูป Gibson Les Paul เป็นรูปกีตาร์ Jackson เป็นรูปกีตาร์ Fender Strat Fender Tele คุณไม่มีวันได้แตะ Fender คุณไม่มีวันได้แตะ Gibson เลยครับ ยกเว้นวันไหนคุณไปห้องซ้อมดนตรีแล้วคุณโชคดีนะครับ จะได้จับ Gibson พวก Gibson Studio ครับที่เขาวางไว้ในห้องซ้อม หรือได้จับ Fender นะครับที่เขาวางไว้ในห้องซ้อม ซึ่งโอกาสน้อยมาก ส่วนใหญ่ มันจะไปเจอแบบพวก อย่างที่ผมเจอแล้วผมโอเคก็คือแบบ Epiphone รุ่นที่เป็น Epiphone ทำแบบ Strat อะ Epiphone ตัวเก่ารุ่นอย่างนั้นนะครับ เคยเจอ Gibson ครั้งหนึ่งเคยเจอ Fender ครั้งหนึ่งนะครับ ที่เหลือจะไม่เจอเลยจะเป็นพวก กีตาร์แบบไม่ได้กีตาร์ราคาแพงนะครับเบสไม่ใช่เบสกีราคาแพงไม่ใช่กีตาร์ราคาแพงให้เราเล่นได้แล้ว เอฟเฟกต์ในห้องซ้อมสมัยนั้นส่วนใหญ่ก็อาจจะมีแค่ Boss DS1 ก้อนเดียว Boss OD2 ก้อนเดียว หรือว่ามี Metal Zone ก้อนเดียวนะครับ มันจะเป็น ลักษณะห้องซ้อมดนตรีมันจะเป็นอย่างนั้นส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีอะไรให้เราเล่น ไม่ค่อยมีอะไรให้เราใช้ การปรับการอะไรเนี่ย หน้าตู้แอมป์ก็ไม่ได้เรียนรู้นะครับ จะไปเรียนรู้จากในห้องซ้อมอย่างตัวผมเนี่ย เข้าห้องซ้อมดนตรีไป ยุคนั้นห้อง พี่เอ๋อยู่เข้าสาอยู่ คลองสานอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะจำเลยคนที่แล้วเนี่ยเขาปรับไว้ยังไงนะครับ แล้วเราว่าเพราะเราปรับ ถ้าเราเข้าไปเราก็คือเราปรับไม่เป็นนะครับ ทุ้มกลางแหลมคืออะไรไม่รู้นะครับ ปรับไม่เป็นนะครับ มันไม่มีการเข้าถึง สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ ผมปรับตู้แอมจากคือผมจำจากคนที่แล้วนะครับ ผมไม่รู้เลยว่าปุ่มอะไรคืออะไรนะครับ ด้วยความเป็นเด็ก คนที่แล้วเขาปรับมาดีว่ะ เราก็จะจำไว้ อันนี้หมุนประมาณตรงนี้นะ อันนี้หมุนประมาณตรงนี้นะ เราจะจำไว้ แล้วคราวหน้าเราจะมาหมุนตามเขานะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ อย่างที่ผมเคยเล่าว่าเฮ้ยจูนสายยังต้องเป่าจากหลอดนะครับ หลอดเป่าเสียง เครื่องตั้งสายก็ตั้งไม่ตรงนะครับ แค่การฝึกการตั้งสายนี่ยังยากเลยนะครับ กว่าจะเติบโตมาถึงทุกวันนี้ กว่าจะรู้อย่างทุกวันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปว่าเออนี่กว่าจะรู้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับ แต่คลิปที่แล้วผมอาจจะ ไม่ได้เกริ่นประสบการณ์ชีวิตมานะครับ ว่าประสบการณ์ชีวิตมันผ่านอะไรมาถึงได้รู้สึกอย่างนั้นถึงมานั่งทำคลิปพูดอย่างนั้นนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะพูดต่อถึงจากคลิปที่แล้วนะครับ กว่าจะรู้ แล้วกว่าจะรู้แล้วเนี่ย พอรู้แล้วเนี่ย มันกลับมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกว่า ตลอดมาที่ผ่านมานะครับ มันเป็นคำพูดที่ผมก็พูด และก็เป็นคำพูดที่ใครๆก็พูด มันเป็นคำพูดง่าย ๆเลย ก็คือคำว่าตามที่ตัวเองชอบ ตามที่ตัวเองชอบส่งผลอะไรบ้าง ส่งผลก็คือ ก็ไม่ชอบเสียงตัว neck อะ ชอบเสียงตัว bridge ไม่ชอบเสียงผสมอะ ชอบเสียงตัวกลาง โดยที่ ใช้ภาษาแบบหยาบๆก็คือไม่ได้รู้อะไรกับเขาเลยนะครับ ไม่ได้เป็นไอเด็กน้อยอ่ะ แล้วเราไม่ได้เป็นคนที่แบบ มีรุ่นพี่มีนักดนตรีมาคอยสอนมี คนที่เราได้ไปรู้จักเขามาคอยบอกเฮ้ยมันต้องอย่างนี้อันนี้มันอย่างนี้วิธีเล่นอย่างนี้มันใช้อย่างนี้นะเว้ย เฮนดิกมันเล่นอย่างนี้เว้ยมันปรับตู้แอมอย่างนี้มันปรับเอฟเฟกต์อย่างนี้มันไม่มีนะครับ มันไม่มีนะครับมันไม่มีคนบอกมันไม่มีคนสอนอย่างนั้นนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างคือเราต้องเรียนรู้แล้วก็ครูพักลักจำมาจาก เหตุการณ์ต่างๆที่เราอาจจะได้เจอนะครับ แล้วบวกกับการที่เราไม่ได้เป็นนักดนตรีกลางคืนด้วยเราไม่ได้เจอประสบการณ์อะไรเราไม่ได้เจอนักดนตรีเยอะๆเราไม่ได้เจออะไรเยอะๆนะครับ เราก็ไม่รู้แล้วบวกกับคำพูดที่ว่า เอาตามชอบเอาตามชอบซึ่งพอวันหนึ่งนะครับที่ผม มานั่งแล้วมาศึกษาอะไรพวกนี้มีเวลาได้ศึกษาอย่างจริงจังนะครับ ทำไม มันเกิดอะไรขึ้นมันทำไมเราปรับเสียงอย่างเขาไม่ได้ทำไมเสียงของเขายังปรับอย่างเขาว่าปรับยังไงนะครับ แล้วเราต้องมางมงายเอาเองกับหน้าตู้แอมจากหน้าอะไรที่เรามีไม่ได้มีใครมาบอกมาสอนเราเลยว่ามันเป็นยังไงมีแต่คนบอกเราว่า ตามชอบตามชอบซึ่ง ไอ้คำว่าตามชอบบางครั้งผมดูมันเป็นความหมายแบบ มันเป็นคำง่ายๆแต่มันก็ดูชุ่ยๆนะครับ ว่า ตามชอบเป็นยังไง ทีนี้ สิ่งที่ผมอาจจะพออธิบายคำว่าตามชอบนะครับ อย่างเช่นเราอยู่ที่หน้าตู้แอมนะครับทุกคนจะมีหน้าตู้แอมทุกคนจะมีปุ่มทุ้มมีปุ่มกลางมีปุ่มแหลม บางครั้งเราไม่รู้หรอกครับว่ากลางเสียงกลางเนี่ยฟังแล้วเข้าใจว่าอันนี้เสียงกลางเยอะรู้สึกยังไงอันนี้ scoop mid มันรู้สึกยังไงได้ยินเสียงแล้วรู้เลยว่าอันนี้ scoop mid ได้ยินเสียงว่าอันนี้เปิดเสียงกลางเยอะนะครับบางทีเราไม่รู้นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยเปิด ทุ้มเยอะๆให้อะไรเปิดทุ้มเยอะๆมันจะไม่ดีไหมหรือปิดทุ้มไปเลยไม่เปิดเสียงทุ้มเลยเสียงเบสเลยเนี่ยมัน จะเป็นยังไงนะครับ เราก็บอกว่าเราจะเอาแต่คำว่า ตามชอบอย่างเดียวเป็นตัวตั้งสมมุติว่า ผมชอบแบบเนี้ย อันเนี้ยสิ่งที่ผมชอบนะเอาสมมุตินะครับ นี่นะครับ ผมไม่บอกนะว่าหน้า EQ คือเท่าไหร่ เป็นไงบ้างครับ ก็ดูไม่แย่ใช่ไหมครับสมมุติว่าผมเปลี่ยนใหม่ผมบอกว่าผมชอบแบบนี้ครับ นี่คือหน้า EQ ที่ผมไม่ได้ทำอะไรมากนะครับแค่เปิดเบสเยอะๆเปิดกลางจนบวมหรือไม่เปิดกลางนะครับ ซึ่ง ในคลิปวิดีโอมันอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสหรอกว่ามันแตกต่างยังไงนะครับ แต่พอไม่เปิดกลางเสียงจมพอเปิดกลางเยอะเกินไปเสียงมันก็ขุ่นพอเปิดเยอะเปิดเบสบวกเข้ามาเยอะเกินไป เสียงมันก็บวมหมดเลยนะครับในสิ่งที่ผมได้ยินในหูเนี่ยคือมันบวมไปหมดเลยมันแย่ไปหมดเลยนะครับแต่สิ่งที่ตัวไมโครโฟนที่อยู่ตรงหน้าอกผมอัดไปได้เนี่ยมันอาจจะ ไม่ค่อยได้ยินไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ แต่นี่คือ การ ที่บอกว่าก็ปรับตามชอบชอบอย่างนี้ ก็ปรับตามนี้ โดยที่ไม่ได้รู้อะไรเลยนะครับ แล้วสิ่งที่เราเรียนรู้ต่อมาคืออะไรสิ่งที่เราเรียนรู้ต่อมาคือ เฮ้ยศิลปินบางคนเขาไม่เปิดเบสนะหรือบางคนเขาเปิดเบสน้อย หรือบางคนให้เบสไม่เปิดแต่ยังไงก็ต้องมี บางคนเขาเปิดกลาง scoop mid แล้วเขาก็ไป boost เสียงกลางจากการเอฟเฟกที่เขาแบบมี mid boost อยู่ที่เท้าเขานะครับ บางคนก็ไม่ชอบเสียงแหลมเขาก็จะไม่เปิดแหลมเยอะนะครับ แต่แล้ว กลางให้อะไร แหลมให้อะไรเบสให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่บางทีแบบ มันไม่ได้มีใครมานั่งอธิบายคุณว่ามันบอกอะไรมันให้อะไร คุณก็ไม่รู้แล้วคุณก็เอาแต่คำว่า ตามชอบ มาใช้ แล้วบางที ก็ชอบเปิดเบสเยอะๆแล้วเสียงเบสกีตาร์ก็ไปตีกับเสียงเบสของตู้แอมเบส sound โดยรวมของวงมันก็เลยบวมเบลอ หรือว่า ชอบกลางเยอะๆเสียงกีตาร์เรามันจะได้พุ่งไปข้างหน้าเสียงกีตาร์เรามันจะได้ชัด แต่เวลาเราเปิดกลางเยอะๆมันก็แลกมาด้วยความที่มันบวมเบลอนะครับ ชอบแหลมเปิดแหลม เยอะๆ เสียงมันก็จะมีความจิกกัด แต่บางทีมันก็จิกกัดเกินมันก็แสบหูเกินมันก็จึ๊กจึ๊กจึ๊กเกินมันก็รำคาญนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เรารู้ว่า อะไรให้อะไรผสมรวมกันแล้วเราได้อะไรแล้วเราก็นำสิ่งนี้ที่มีองค์ความรู้เนี่ย เอามาใช้ มันยังมีความชอบอยู่มันยังมีเรื่องของรสนิยมอยู่ เหมือนที่ผมเคยพูดเรื่องกีตาร์ amp tone อะที่ EQ ของศิลปินเขาปรับ EQ ยังไงอันนี้ที่เคยเอามาทำคลิปเล่าให้ฟังนะครับ นอกจาก คำว่าความชอบเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยเราก็ต้องมีองค์ความรู้ในเรื่องต่างๆเหล่านี้เข้ามาผสมปนเปด้วย เหมือนคลิปที่ผมเล่าว่าเกลียด sound en ไปเกลียดเขาทำไมครับจริงๆแล้วคือเราอ่ะไม่รู้เราเสือกก็กูชอบเบสเยอะๆอ่ะ แต่ sound en เขาจัดการเสียงเขาบอกว่าเฮ้ยมึงเปิดเบสกีตาร์เยอะๆเบสกีตาร์เยอะๆมันไปบวมกับเบสของสองเบสของตู้แอมเบสเขานะ แล้วค่าคือ sound en นี่ข้าจะต้องปรับ sound อ่ะ ข้าก็ต้องปรับ sound ให้มันโอเค แต่พอ sound ที่มันออกมาโอเคอ่ะ คนโดยรวมเขาฟังอ่ะแต่เองไม่พอใจเองคนเดียวเองไอ้มือกีตาร์เองคนเดียวเองไม่พอใจเองไม่เข้าใจ และเองไม่พอใจเองบอกว่า sound en แม่ง ปรับเสียงไม่ดีปรับเสียงห่วยปรับเสียงแย่นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ครับจริงๆก็คือคุณไม่รู้ แล้วคุณสักแต่ว่า ชอบ ตามชอบปรับตามชอบชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ เป็นยังไงครับชอบอย่างนี้พาผม วิบัติหลงทางไปไกลมากเลยใช้กีตาร์ไม่เป็น ก็ชอบเสียง bridge อ่ะ ไม่ชอบเสียง neck อ่ะอย่างเงี้ยครับ อาจจะบวกกับ อีโก้ด้วยบวกกับอะไรก็บ้าบอตามสไตล์เด็กด้วย ถึงได้เกิด สิ่งต่างๆเหล่านั้นเกิดขึ้น ถ้ากลับกัน ถ้าฉันรู้ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่วันแรกที่คุณรู้ คุณรู้ตั้งแต่วันแรกที่คุณเริ่มเล่น คุณรู้ว่าอะไรเป็นอะไรคุณสามารถ มี Strat คุณก็เล่น Strat ได้ทุกตำแหน่งคุณสามารถดึง การใช้งานกีตาร์ออกมาได้เหมือนคุณไปดูเขารีวิวจ้างอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวกีตาร์ต่างๆกีตาร์หนึ่งตัวอย่าง Strat หนึ่งตัวครับมันจะมีเทคนิคการเล่นที่แตกต่างกันถ้าคุณเล่นตำแหน่ง neck การเล่นเทคนิคอย่างเงี้ยมันอาจจะเหมาะการเล่นตำแหน่งผสมอาจจะเล่นเพลงอย่างนี้เทคนิคอย่างนี้ มันจะไพเราะมันจะเหมาะสมนะครับ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้ คุณมีชัยไปกว่าครึ่งเลยคุณปรับ sound เก่งเหมือนที่ผมบอกว่าเล่นเก่งไม่กลัวกลัว sound ดี ถ้าคุณปรับ sound เก่งคุณเล่นธรรมดา มัน basic คุณแน่น groove คุณแน่น rhythm คุณแน่นมันจะดีกว่าคุณที่ ยืนโซโล่กระจายเลยแล้วก็คือทั้งวงเหลวเป๋วอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่โอเคใช่ไหมล่ะ อันนั้นก็คือสิ่งที่ผมบอกว่าเฮ้ย เล่าให้ฟังว่ากว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะเพราะยุคที่แล้วอ่ะมัน กูเข้าไปลองไม่ได้อ่ะ แต่ไม่ใช่ในยุคนี้ สิ่งที่ผมทิ้งท้ายไว้ในคลิปเนี่ยคือผมบอกว่าเฮ้ยยุคนี้ คุณสามารถที่จะเข้าไปลองในร้านขายเครื่องดนตรีได้แล้วนะครับร้านขายเครื่องดนตรีเนี่ยเขายินดีต้อนรับ ทุกคนที่จะเข้าไปดูสินค้าเข้าไปทดลองสินค้า เดินเข้าไป พูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็ได้ครับถ้าคุณไม่ได้ซื้อถ้าคุณไม่ได้ลองเนี่ย ร้านดนตรีสมัยนี้เขายินดีต้อนรับ มันไม่เหมือนอย่าง ยุคมืดอย่างผมเนี่ยที่เข้าไปแล้วถ้าคุณไม่ซื้อคุณลองไม่ได้นะครับ ซึ่งในท้ายคลิปที่ผมก็บอกไว้สุดท้ายแล้วเนี่ยเฮ้ยคุณไปลองเถอะ ใช้เวลาในการที่คุณจะไปลองใช้เวลาในการที่คุณจะได้เรียนรู้ว่า เฮ้ยกว่าคุณจะจ่ายตังค์ซื้อกีตาร์ตัวนึงเนี่ย คุณได้สิ่งที่คุณพยายามจะค้นหาและอยากได้มากที่สุดแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยอย่างว่าเฮ้ยอย่าตามใจชอบไม่ใช่สักแต่ใช้คำว่า ชอบหรือไม่ชอบขึ้นมาเป็นตัวตั้งตัวตี แต่เรียนรู้จาก ในยุคนี้ซึ่งข้อมูลข่าวสารมันกว้างเหลือเกินนะครับ มี sound en ที่เป็นยูทูบเบอร์ก็มีที่เขาทำยูทูบเบอร์แล้วเขาก็สอนองค์ความรู้หลายๆอย่าง ให้คุณนำมาประกอบใช้กับ การเล่นดนตรีของคุณในยุคนี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์กับคุณมากกว่าไหมที่คุณจะบอกว่า ตามชอบนั่นก็คือในสิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่า ผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งด้วยซ้ำว่าปรับตู้แอมแบบ ไม่ตามใจชอบอะ พยายามอธิบายว่าอะไรมันคืออะไรอะไรมันควรจะ ประมาณไหน ถ้าเอาคำว่าผิดถูกกับความว่าความชอบขึ้นมาตั้งมันไม่มีถูกผิดแน่นอนครับ แต่เวลาคุณออกไปบนสถานที่จริงในคุณเวลาที่คุณไปอะ เหมือนที่ผมเล่าให้ฟังอะ ก็ชอบอะ แต่ sound en ไม่ชอบ เดี๋ยวคุณไปดูจากศิลปินหลายๆคนที่เขาพูดใน YouTube ก็ได้คุณไปหาดูเขาก็จะพูดอย่างเหมือนกันอย่างนี้ไหม หรือคุณไปถามเพื่อนคุณไปถามใครๆเรื่องต่างๆเหล่านี้ว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่ามันใช่อย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันก็คืออย่างนี้แหละในการที่เขาจะต้องจัดการแล้วเราก็ต้องเรียนรู้ในการที่จะ เราควรจะทำยังไงให้มันโอเคนะครับหรือบางทีมันเป็นการ calibrate หูเราเองนะครับอย่างผมเองอัดคลิปอย่างเงี้ยนั่งฟังผมก็ calibrate หูตัวผมเองเหมือนกันนะ ว่ามีหลายๆคลิปนะครับที่ผมนั่งอัดอยู่อย่างเงี้ยแล้วผมไม่ได้เอาคลิปนี้ไปโพสต์เผยแพร่ที่ไหนนะครับผมพูดคุยเหมือนทำคลิปอย่างนี้เลยนะครับแต่ผมก็เอามานั่งฟังแล้วผมก็เฮ้ยทำไม sound กีตาร์เราเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบางทีสิ่งที่เราได้ยินนะครับสิ่งที่เราได้ยินจาก sound เนี่ย มันคือสิ่งที่เอาไมโครโฟนไปจ่อหน้าตู้ แล้วเขาก็เปิดให้ได้เสียงที่เขาต้องการแต่บางทีเสียงมันโคตรดังเลย มันดังจนเราอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเราใช้ในชีวิตจริงไม่ได้แต่นั่นคือเสียงที่มันใช่ แล้วเสียงที่ไมโครโฟนมันจับได้มันก็ไม่ได้จับได้เหมือนที่หูเราจับได้นะครับ เพราะฉะนั้น บางทีคำว่าตามชอบมันอาจจะไม่ใช่ตามชอบ อย่างนั้นจริงๆก็อยากให้ลองพิจารณาดูในหลายๆแง่มุมนะครับจากประสบการณ์ชีวิตผมที่ผมเล่าให้ฟัง มันอาจจะดูเหมือนบ่นๆหน่อยนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ก็โอเค นั่นก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอยากจะบอกในคลิปนี้นะครับ ขอผมพูดตามใจชอบสุดท้ายนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปผมนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาคอมเมนต์นะครับถือว่าเป็นกำลังใจดีๆ สำหรับผมนะครับผมไม่ได้ต้องการจะผลักดัน ให้ channel มันเป็น channel ที่เปิดรับรายได้หรืออะไรนะครับก็แค่ เล่าเรื่องประสบการณ์ของผมแล้วก็ดีใจมากที่มีเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยกันเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับมีบางคนก็ผมก็เป็นเหมือนกันเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็รู้สึกว่าดีใจครับที่มีคน เข้ามาพูดคุย สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับขอให้ทุกคนเล่นกีตาร์เล่นดนตรีกันอย่างมีความสุข แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ